เสียดายจัง เกิดอะไรขึ้นเหรอ
รอบรองของอีกกลุ่มเมื่อวานโรงเรียนตีอ้าวที่มีฝีมือสูงกว่าเราขั้นหนึ่ง ถูกโรงเรียนสุริยันจันทราเอาชนะไปอย่างง่ายดาย
ฮะ
ซือไหลเคอ ข้ากำลังรอดูพวกเจ้าในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ
อวดดีชะมัด
พวกเขาเก่งพอให้อวดดี การแข่งสนามนี้คือแข่งแบบตัวต่อตัวระหว่างสุริยันจันทรากับตี้อ้าว สำหรับเราแล้วเป็นโอกาสที่จะได้ศึกษาคู่ต่อสู้
เมื่อวานสู้แบบกลุ่มตี้อ้าวแพ้ แต่เจียงเผิงมีฉายาจักรพรรดิวิญญาณอัจฉริยะไม่รู้ว่าเขาจะพลิกสถานการณ์ได้ไหม
สังหารมังกร18ครั้ง
โอ้เฮ้ย
ผู้ชนะ โรงเรียนตี้เอ้าเจียงเผิง
พวกวิศวกรที่ยืมพลังภายนอก เทียบข้าไม่ได้หรอก วันนี้ข้าจะชนะพวกเจ้าทุกคน
พลังของเจ้าเสียหาย กลับก่อนได้นะ ข้าไม่อยากฉวยโอกาส
<laughs> ตอนนี้ข้าแข็งแรงสุดๆเลย
ดูให้ดี มารู้หลงคือกุญแจสำคัญในการเอาชนะ มารู้หลงเดาการโจมตีของเขาถูก
มารู้หลง คอยดูการโจมตีสุดแข็งแกร่งของข้าปีศาจทมิฬสถานฟ้าย่า ทะลวงทะลวง <laughs> พวกวิศวกรวิญญาณ สู้แบบประชิดไม่รอด
เกราะไร้พ่าย เฮ้ย เสียดายจัง
อ้าว
มีเจียรีบจะล้มเจ้าเลยใช้อาวุธของคนอื่น ข้าไม่เห็นด้วยกับวิธีของเขาเพราะมีแค่การใช้อาวุธที่ทำขึ้นมาเองเท่านั้น ถึงจะเป็นวิศวกรที่แกร่งที่สุด
ผู้ชนะ มารู้หลง
มารู้หลงอายุอย่างน้อยแต่ทำลำแสงอุณหภูมิสูงระดับ 7 ได้ นี่เป็นความสามารถบางส่วนที่กลุ่มสุริยันเผยออกมา
พวกเขาเป็นจักรพรรดิวิญญาณอัจฉริยะแต่มารู้หลงคุมจังหวะการต่อสู้ได้ก่อนเจียงเผิง1 ก้าว นี่เป็นเคล็ดลับการต่อสู้ของวิศวกร